บลจ.บัวหลวงประเมินทิศทางตลาดหุ้นไทยหลังจากนี้ไปจนถึงสิ้นปียังไงบ้างครับ
ก็คิดว่ายังไม่ได้มีอะไรหวือหวาให้น่ายินดีหรือน่ากลัวนะคะก็คงเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ว่าถ้ามองในปัจจัยพื้นฐานเศรษฐกิจแล้วเนี่ยพี่พี่เน้นตรงนั้นมากกว่าจะไปมองตลาดหุ้น ปัจจัยพื้นฐานเนี่ยก็คือว่ามีการเบิกจ่ายจากภาครัฐเนี่ยที่มากขึ้นนะคะเจ็ดเดือนแรกของปีงบประมาณนี้คือตุลาที่แล้วจนถึงเดือนเมษาเนี่ยมีการเบิกจ่ายที่สูงกว่าเจ็ดเดือนของ สองสาม ปีที่ผ่านมาแล้วนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งเป็นงบลงทุนด้วยนะคะเพราะนั้นนี่ก็คือมันแปลว่าภาคเอกชนเนี่ยเริ่มมีการ ทำสัญญาจ้างงานกันและกับภาครัฐ เริ่มมีการขยับขยายไปเรื่อยๆซึ่งตรงนี้น่าจะทำให้ครึ่งปีหลังเนี่ยเศรษฐกิจเริ่มขยับได้ นักลงทุนสถาบันต่างประเทศที่บลจ.บัวหลวงติดต่อนะตอนนี้ก็มี Wellington Invesco Goldman Sachs แล้วก็ Invest Nomura นะฮะสี่แห่งเนี่ยเขาตอบเหมือนกันหมดเลยซึ่งเขามองต่างกับเรานะ เขามองอย่างนี้ค่ะว่า ไม่ว่าจะอะไรก็ตามมองรวมทั้งโลกแล้วเนี่ยการลงทุนในหุ้นยังเป็นการที่ให้ผลตอบแทนที่ที่ดีกว่าอันอื่นโดยเฉพาะในช่วงสามเดือนหกเดือนนี้นะคะแต่ว่าเขาเน้นที่หุ้นของยุโรปและญี่ปุ่น นะคะเพราะฉะนั้นแต่นี่คือเขามองจากมุมมองต่างประเทศมองแล้วเขาก็บอกว่าถ้าใน emerging market อย่างพวกเรารวมถึงจีนหรืออะไรพวกนี้ด้วยเนี่ยก็ยังไม่น่าลงทุนมากนักเพราะยังมีผลกระทบจากจีนแต่ถ้าจะลงทุนก็ให้เลือกเป็นประเทศแล้วก็เลือกเป็นรายตัวได้นะคะเพราะนั้นนี่ก็คือเป็นอะไรที่ต้องเอ่อเข้าใจก่อนว่าทำไมเขาถึงตอบอย่างนั้นคือมุมมองเขาไม่เหมือนเราเงินของเขาเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เงินเยนนะคะ คือมันจะไหลไปในที่ที่ให้ผลตอบแทนเทียบกับความเสี่ยงซึ่งดีกว่าในประเทศอื่นๆเสมอค่ะไหลไปเดี๋ยวก็ไหลมา
ครับทาง เค ที ซี มิโก้ มองภาพระยะสั้นของตลาดหุ้นไทยยังไงบ้าง
ครับถ้ามองระยะเดือนนะครับเราเชื่อว่าตลาดหุ้นไทยเดือนพฤษภาจะเป็นเดือนที่ไม่ค่อยดีของตลาดหุ้น อันนี้อิงสองเรื่องนะครับ เรื่องแรกก็เป็นสถิติย้อนหลัง เรามอง สิบ ปีเนี่ยหุ้นไทยเอาโทษครับตลาดหุ้นโลกอเมริกา หรือว่า เอส แอนด์ พี ดาวโจนส์เนี่ยส่วนใหญ่เดือนพฤษภากับมิถุนาจะเป็นเดือนที่เขาปรับลง ส่วนของประเทศไทยเองนะครับประเด็นที่สองก็คือในเรื่องของรายงานกำไรบริษัทจดทะเบียน ซึ่งส่วนใหญ่ที่ผ่านมาเนี่ยก็ออกมาชะลอตัวกว่าที่คาดที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าตัวเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะฟื้นตัวกว่าที่ตลาดคาดไว้ เห็นได้จากว่าเคยประมาณการ จี ดี พี กัน สี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ลงมาเหลือประมาณ สามจุดห้า ถึง สามเปอร์เซ็นต์ เป็นต้น มันก็เลยนำไปสู่ว่าในเรื่องของกำไรบริษัทจดทะเบียนอาจจะแย่กว่าที่คาดการณ์มันก็เลยเป็น สอง ประเด็นนะครับที่ทำให้หุ้นไทยเนี่ยอาจจะมีการลงต่อเนื่อง แต่ประเด็นที่อยากจะให้จับตานิดนึงว่าอาจจะลงได้อย่าง พอสมควรในระดับต่อไปนะครับ ก็ต้องดูในเรื่องของทิศทางของอัตราดอกเบี้ยของเฟด ทำไมต้องดูเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วนะครับประธานเฟดก็คือเยเลนมาส่งสัญญาณคล้ายๆกับว่าเฟดอาจจะไม่ค่อยแคร์ตัวเลขเศรษฐกิจละเฟดอยากจะขึ้นดอกเบี้ย ซึ่งตอนนี้ consensus คาดกันว่าจะอยู่ที่เดือน September หรือกันยา ถ้าเกิดประชุมมิถุนาแล้วขึ้นดอกเบี้ยขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันก็อาจจะเป็นปัจจัยลบกับสินทรัพย์เสี่ยงทำไมถึงพูดอย่างนั้น เพราะว่ามันเคยเกิดขึ้นมาแล้วช่วงของประมาณกลางปี สองพันสิบสาม ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยมีการยิวของพันธบัตรขึ้นแรงเพราะคาดว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ย ผลก็คือว่าตลาดหุ้นโดยเฉพาะไทยก็ลงมาเป็นระดับร้อยจุด อันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่ตลาดให้ความสำคัญ แล้วก็วิตกกังวลพอสมควร ส่วนปัจจัยเชิงบวกมีไหมผมเชื่อว่าก็ยังมีอยู่นะครับ เพราะว่าดอกเบี้ยที่ลดลงเนี่ยมันทำให้ตัวผลตอบแทนในเรื่องของปันผลเนี่ยมันสูงขึ้น เพราะฉะนั้นหุ้นที่มีฐานะทางการเงินที่ดีแต่ลงมาแรงนะครับจากโมเมนตัมที่ผมบอกเนี่ยมันก็จะเป็นจังหวะที่ดีในการเข้าไปซื้อ ส่วนในเชิงของทางเทคนิคนะครับในเรื่องของภาพของรายเดือนเนี่ย แนวรับที่มองกันก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน สี่ร้อยห้าสิบเก้า จุดนะครับหรือว่าต่ำกว่านั้นขึ้นอยู่กับว่ากำไรจะออกมาเป็นอย่างไร ก็สำหรับการลงทุนผมเชื่อว่าพฤษภามิถุนาคนที่ลงทุนระยะยาวได้ ผมคิดว่าเป็นโอกาสที่ดี เพราะว่าผมเชื่อว่าระดับนั้นเนี่ย downside ต่ำแล้วครับ
ถ้ามองพื้นฐานรวมกับกำไรบริษัททะเบียนที่จะทยอยประกาศออกมา แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจที่จะประกาศในช่วงสัปดาห์หน้าเป็นยังไงครับ
สำหรับกำไรบริษัทจดทะเบียนทั้งหมดจะทยอยประกาศวันศุกร์นี้เราจะทราบประมาณวันจันทร์นะครับผมเชื่อว่าตัวเลขที่จะออกมาเนี่ยก็น่าจะเป็นผลรายหลักทรัพย์มากกว่า ถึงแม้ว่าจะอยู่ใน sector เดียวกันแต่กำไรอาจจะแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นนักลงทุนส่วนใหญ่คงต้องทำการบ้านนิดหนึ่งนะเพราะว่าบริษัทที่มีอัตรากำไรเติบโตอย่างอย่างมีนัยสำคัญหรือต่อเนื่อง ผมยกตัวอย่างอย่างพวกที่เป็นเช่าซื้อ พวกที่เป็นเมืองไทยลิสซิ่งหรือว่าที่เป็นสวัสดิ์พวกนี้เราเชื่อว่ากำไรยังเติบโตดีต่อเนื่อง พวกนี้น่าจะ outperform ตลาดได้ในระยะกลางถึงยาว เราก็ selective buy พวกนี้ ตรงข้ามถ้าสมมุติเรามองแล้วหุ้นอสังหาออกมากำไรไม่ค่อยดีแล้วแนวโน้ม presale ยังแย่ต่อเนื่อง อันนั้นก็จะเป็นจุดที่เราอาจจะต้องมีการ stop loss หรือขายออกไปก่อน นั้นตอนนี้เป็นช่วงที่เราสำหรับนักลงทุนก็คงต้องทำการบ้าน แล้วก็เวลาตลาดขาลงข้อข้อต้องเรียนอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราต้องเรียนพวกตราสารอนุพันธ์ด้วย คือเวลาหุ้นตกเนี่ยเราส่วนใหญ่จะไม่ค่อยขายหุ้น แต่วิธีป้องกันหรือว่าทำให้พอร์ตเราขาดทุนน้อยลง ก็คืออาจจะต้องใช้วิธี short position หรือว่าอาจจะใช้ option เข้ามาช่วยก็ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ความเสี่ยงของพอร์ตเราเนี่ยลดลงครับ
ถ้ามองปัจจัยบวกหลังจากนี้มันมีอะไรที่พอจะเห็นบ้างครับ
ปัจจัยบวกก็คือว่าอย่างที่เรียนคือว่าถ้าเศรษฐกิจอเมริกาฟื้นตัวดีขึ้น โดยที่เฟดก็ไม่เร่งขึ้นดอกเบี้ยด้วย อันนั้นผมคิดว่าจะเป็นภาพที่พลิกจากเมื่อกี้ที่บอกเลยว่าตลาดก็จะมีการพลิกกลับได้อย่างรวดเร็วเช่นเดียวกัน รวมถึงอาจจะมีรัฐบาลอาจจะมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติม ซึ่งผมเชื่อว่าก็ยังมีความเป็นไปได้ เพราะว่าฐานะทางการ เงินของของของประเทศเองเนี่ยก็ยังดีอยู่ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าข่าวพวกนี้ก็จะเป็นข่าวที่เป็นเชิง positive กับตัวของกำไรแล้วก็ของของตลาดหุ้นไทยด้วยครับ